ครับสวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับจะมาแนะนำสูตรอาหารนะวันนี้เราจะมาห่อนึ่งนะครับ วันนี้แฟนครับอยากเห็นนะครับ บอกเปิ่นมาเอวตั้ง ภาคเหนือเฮาเมินละหาเปิ่นเคยกินนะครับวันนี้จะทำให้ดูนะครับ นี่เราจะห่อนึ่งไก่นะครับ ใส่ อ่านี่นะครับเป็นไก่บ้าน นี่นะครับเราจะใส่หน่อไม้นะครับหน่อไม้ต้มนะครับ จะมีใบมะกรูดนะครับผักชีฝรั่งนะครับต้นหอมผักชีนะครับ ครับพริกนะครับที่เราจะทำนะครับ ก็มีรากผักชีนะครับหอมแดงนะครับกระเทียมนะครับตะไคร้พริก ครับ ราคาแรกคือนี่นะครับเราใส่ข้าวคั่วนะครับ นี่เราจะโขลกข้าวคั่วก่อนนะครับคั่วเองมันจะหอมนะครับ นั่นนะครับข้าวข้าวคั่ว นี่เราจะห่อนึ่งไก่บ้านนะครับใส่หน่อไม้ต้มนะครับ ครับนี่นะครับข้าวคั่วฮะนี่ก็ได้แล้วนะครับเราจะตักไว้ก่อน เราจะเอาข้าวน้ำพริกนะครับมาทำนะครับ ห่อนึ่งไก่บ้านใส่หน่อต้มนะครับยังไม่ต้ม อืมครับข้าวคั่วก็ได้ละครับเราจะโขลกน้ำพริก นะครับบอกน้ำกำนะครับน้ำพริก ตะไคร้นะครับหอมแดงกระเทียมพริกเกลือ กะปินะครับรากผักชี นะครับสูตรทำห่อนึ่ง ไก่ อ่าโคกเป็นข้าวคั่วมาเป็นอย่างนะครับอ่าจะเอาลงไปโขลกพร้อมกันเลย ครับผม ห่อนึ่งนะครับ ครับโขลกพริก อืมวันหยุดวันไหนว่างๆก็ลองไปทำดูนะครับ ห่อนึ่งไก่ ใส่หน่อไม้ต้มนะครับผม เก้าร้อนๆ <laughs> ไก่ก็เก้าหน่อไม้ก็เก้า ครับโขลกไปเรื่อยๆนะครับ
อ่านี่นะครับ
นะโขลกไปเรื่อยๆกันเนี่ย โขลกมันละเอียดละเอียดหน่อย นะครับพริกของใกล้จะได้ละ พริกสูตรทำห่อนึ่งไก่นะครับ ห่อนึ่งไก่บ้านใส่หน่อไม้ต้ม ต้องเอาไปคั่วไฟก่อนนะครับ พริกกับไก่ ให้มันหอมแล้วเราจะเอามาห่อนึ่งนะครับ เราจะนึ่งนะครับ เนาะเนาะจะเอาไปคั่วนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับเราจะเอา นะครับ เก็บเราจะเอา น้ำพริกกับไก่มาคั่วนะครับ อันนี้คุณยายทำนะครับขาตั้งกล้องมันแบบดีนะครับ ครับวิธีทำ ห่อนึ่งไก่บ้านนะครับใส่หน่อไม้ คั่วจนหอมนะครับ เราจะเอาไก่ลงไปคั่วตัวนะครับ เป็นไก่บ้าน ครับคั่วไปเรื่อยๆสักกำ ครับแล้วเราก็เอาหน่อนะครับหน่อไม้ต้มติดเตรียมไว้นะครับ มาใส่ไปคั่วกับไก่ คั่วไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันแห้งๆหน่อย ครับคั่วได้ตีแล้วเราจะเอาข้าวคั่วนะครับ ลงไป ใส่ข้าวคั่วตัวนะครับ มันจะได้หอมหน่อยนะครับห่อนึ่งเขา คั่วสักกำนะครับ ครับก็ปรุงรสนะครับ ชูรสรสดีอย่างเงี้ยนะครับใส่ไปเลย โอ้ยเห็นกำ มันคนนะครับมันจะไหม้กระทะ นะครับห่อนึ่ง ครับตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับปิดแก๊สละเราจะเอาผักนะครับ เตรียมไว้ ต้นหอมผักชีนะครับผักชีฝรั่ง นะครับ ใส่ไปตัวเราจะไปห่อแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนในการห่อนะครับ นี่นะครับก็ได้แล้วนะครับ มีต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งนะครับใบมะกรูดนะครับ ใส่ นะครับ ครับนี่นะครับ หน้าตา จะทำห่อนึ่ง นะครับ นี่เขาเตรียมตอง มาแล้วนะครับตอนนี้คือยายทำ ครับวิธีทำ ใส่ในตองนะครับ อืมนะครับเวลาห่อนะครับพับขึ้นอ่า เป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ ฝีมือยาย อ้าวนี่นะครับลักษณะการห่อทำห่อนึ่ง นะครับ ครับเราจะห่อทั้งหมดแล้วเราจะเอาไปนึ่งนะครับ ครับนี่คือขั้นตอนในการนึ่งนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดู จะอร่อยขนาดไหน
โอ้ นี่
ครับตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปชิมดูนะครับ อ่าฝนก็เริ่มจะตกแล้วครับวันนี้ แป๊กป๊อกแป๊ก ครับห่อนึ่งเฮาก็ได้ละ โอ้น่ากินขนาดนะครับนี่นะครับห่อนึ่งไก่ใส่ หน่อไม้นะครับหน่อไม้ต้มอ่า เราจะกับข้าวเหนียวสักกันมา นะครับเอาข้าวใส่แบบนี้ อยู่อุ่นได้ทั้งวันนะครับนี่นะครับ นึ่งข้าวเหนียว ไก่กับเปื่อยแล้วนะครับ อืมห่อนหน่อย อืมอร่อยนะครับ
มากิน เอาเนอะ
อืมกับหน่อไม้ <coughs> อืม ยอด อืม
นะยัง
อืม
ยังยัง
อืม ล้ำมาทอ แล้วพอจิ้มพอ เดี๋ยวตาจิ้ม
ห่อนึ้งไก่
ห่อนหน่อย
จะใส่ข้าวใหญ่ก็มี
อืม อ่ะเอาเลย
<laughs> กินกับข้าวเนาะอ๋อแต่อันนี้นะ
เข้า
ครับสูตรห่อนึ่งไก่ ใส่หน่อไม้ต้มนะครับแฟนครับอยากเห็นนะครับตอนนี้เราทำให้ดูแล้วนะครับลองไปทำดู ที่บ้าน แฟนครับผมว่าแม่เอวตัง เชียงใหม่เพิ่นเคยกินนะครับ นี่ก็เลยมาทำให้ดู
อืมครับผม เนาะสุดยอด
<laughs> ข้าวอุ่นเนาะ
อืมครับ
<laughs> ครับผมวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับก็ได้เอาสูตร ห่อนึ่งไก่นะครับใส่หน่อไม้ต้มมาฝาก อร่อยครับกินร้อนๆกับข้าวเหนียว <laughs> กับข้าวเจ้าอย่างได้นะครับ <coughs> ครับผมไม่ได้ผมครับชอบก็ครับ ชอบก็กดไลค์นะครับ ใช่คือกดแชร์นะครับแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์หรือกดติดตามคุณครับชีวิตคนบ้านนอกเลยนะครับขอบคุณครับ วันนี้มันติดเนาะมวยก็พอไป <laughs>